สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย มาพ้อเห็ดอิโนกิจ้ะ พี่ อัน อุ้ย เห็นไหม พุ้นนะจ้ะ เห็นบ่พุ้นนะ เพิ่นกำลังเกิดเป็นแผงเป็นแผงอยู่พุ้น เข้าแถวปานเด็กน้อยนักเรียนจ้ะ มางัดเอานี่ก่อน คักขนาดจ้ะ โอ้โห พุ้นนะจ้ะ ว้าย สุดยอดเลยจ้ะ สวยงามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ในกล่องมันบ่ค่อยเหลือง แต่ว่าตัวจริงเหลืองเหลืองจ้ะ งามขนาด พุ้น อันนี้ก็เป็นแผงอยู่จ้ะพุ้น ทางในพี้จ้ะ โอ้ย ปล่อยหล่อนไว้ซะ ไปหาทางอื่นจ้ะ เห็ดนางรมจ้ะ <laughs> เต็มเห็ดนางรม เขาเจ้าก็มาเล็มเอา <laughs> เขาเจ้ามาตัดมาเล็มเอาจ้ะ โอ้ย เบิ่งแหน่ คือบ่งัดไปดีๆ เป็นหยังคืองัดตัดขี้หายแท้คะพุ้นน่ะ ขามันเต็ม ตัดเต็มเต็มอยู่พี้จ้ะพุ้น ใส่ซีเมนต์ฝรั่ง เฮ้ย จ้ะเนาะ เอาลง ลง นั่นนะจ้ะ พุ้นน่ะ อันเป็นกออยู่พุ้น พ่อแม่พี่น้องพุ้น กำลังสิใหญ่จ้ะ กำลังขึ้นหลายอยู่ สับหลาบอยู่ ห้อยเขาเจ้ามาตัดเอาขามันจะเบิ่ง เอามาตัดเอาเห็ดจ้ะพุ้นน่ะ ขาพุ้นน่ะ โอ้ จะมาตัดขี้หายเนาะจ้ะเนาะ เจ้าก็ได้ เป็นตับอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มึงเขาเจ้าตัดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้นน่ะ มาตัดขาใจจอยแท้ ตัดออกก็ตัดออกกระดอกกระเดี้ย ตัดก็ตัดขี้หายเอาพอโลเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอ้ บ่งามจ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งอันเบี้ยน้อยๆ เพิ่นพุ้นน่ะจ้ะ สับหลาบอยู่พุ้น นี่กำลังสิเกิดอีกแล้วจ้ะพุ้น เป็นตับเป็นตับอยู่พุ้น โพดโพอีหลี ห้อยเขาเจ้ามาตัดเอา ตัดก็ตัดขี้หายอุบาทว์ ฝรั่งน่ะจ้ะตัด มันคนไทยหรอกคิดว่า กำลังเกิดหลายจ้ะ ไปหาต่อจ้า ทาโก้ ทาโก้จ้ะ ทาโก้ เฮ็ดทาโก้ให้อ้ายทิดเพิ่นกินมื้อนี้ กำลังนั่งกินอยู่พุ้นจ้ะ กินไปสองอันสามอันแล้วนะจ้า ห่อผัก เดี๋ยวจอยใส่เบิ่งนะจ้าว่าจอยใส่หยังแหน่ แต่ว่าแผ่นอันนี้พี่จ้ะ แผ่นนี้ต้องเฮ็ดฮวด เอามาดาดกระทะจ้ะ ไข่ต้มบ่ทันดอก บ่ใส่ดอกไข่บ่ทัน สีสันใส่ผักหลายๆ จ้ะ จอยสิพาเฮ็ดบัดนี้ กำลังหวดๆ อุ่นๆ เนาะจ้ะเนาะ แครอทลงมา ผักลงมาใส่ พริกหยวกแดงเด้อจ้ะเด้อ จ้า ผัก แล้วก็เอาน้ำสลัด น้ำสลัดนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ตักหมูลงมาใส่ หมูที่ผัดใส่กับอันถั่วงอก กับอันข้าวโพดจ้ะ จ้า แล้วก็เอาผักใส่โปะด้านหน้าไปจ้ะนี่ จ้ะ เอาน้ำสลัดใส่อีกจักหน่อย ไดรซิ่งเขาเอิ้นนะจ้า เป็นไงจ้า นี่แหละจ้ะสีสันมัน จอยสิห่อเด้อจ้ะ บัดทีนี้เด้อ ผ้าห่อจ้ะบัดทีนี้ เห็นบ่จ๊ะ นี่คือการห่อจ้ะ ห่อเสร็จแล้ว เอากระดาษฟอยล์จ้ะ มาพันข้างๆ ให้เพิ่นอยู่ เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆ อันนี้ก็ตักใส่เพิ่นใส่ข้างเทิงนำ เอาผักใส่ลงไปอีกจ้ะ เห็นบ่ ผักใส่ลงไปอีก เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นบ่จ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ พันง่ายๆ เนาะ นะจ้า ของชอบของครอบครัว งามบ่จ๊ะ สีสัน พุ้นนะจ๊ะ แซ่บ ถ้าได้เห็นเป็นจั่งซี้จ้ะ <laughs> แซ่บจอยแล้ว บ้านจอยกินแซ่บกินนัว กินเพื่อสองอันสามอันจ้ะ มีวิตามินผักเยอะๆ นะจ๊ะเนาะ อู้ เสียงอันตูดูดดังๆ จ้ะ จะเปิดอันเร่งไฟเพราะว่าจะต้มไข่อยู่ เห็นหยังอยู่บ่จ้ะ อื้อหือ เห็ดขอนสนจ้ะ กับเห็ดดำ ก็เอามาคั่วใส่รสดีจ้ะ แซ่บตะนาย เห็ดอันขอนสนกรอบๆ จ้ะ มันแตกพุดๆๆๆ จ้ะ แซ่บคักหลาย หิวข้าวแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อื้อหือ สุดยอด ทั้งเว้าทั้งกินจ้ะ อันรสชาติปานกินขั่วจิ้งหรีดอร่อย ขั่วตั๊กแตนนั่นแหมจ้ะ ขั่วใส่อันกระเทียม ไอ้น้ำมันหยอดไปหน่อยนึง แล้วก็กระเทียมลงจ้ะ แล้วก็ขั่วใส่เลยบัดทีนี้ แห้งๆ นี่แซ่บขนาดจ้ะ หิวข้าวแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ทอดแหนมกระดูกหมูด้วยจ้ะ ได้กลิ่นกระเทียมหอมทั่วบ้านเลย อาทิตย์กินอิ่มแล้วนอนไปแล้ว เหลือแต่ลูกชาย ลูกชายเล่นเกมอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อันที่ทอดแล้ว สีสันบ่ค่อยปลื้มปานใดจ้ะ ฟ้าวหิวข้าว นึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้ะ ทอดไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกของคน DENMARK แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บของเขาเจ้าอยู่ พี่ของลูกชายจอย อาทิตย์กินไปแล้ว อันนี้ลูกชายสามอัน หอมกลิ่นกระเทียมทั่วบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอมอีหลีอีหลอ เที่ยวจกกินจนสิอิ่มแล้วจ้ะ ซิมเลยค่ะจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ จะไปเอาข้าวเหนียวกันเด้อ นี่จ้ะ กับข้าวจอยแล้วแล้ว พุ้นแล้ว แซ่บคักจ้ะนี่ แซ่บคัก สุดยอดเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวก็ได้ที่แล้ว หมูทอดกับไข่ต้มจ้ะ อันนี้ปลาร้า ปลาแดกบองถ้วยเก่า กองเก่าเด้อจ้ะเด้อ แต่แซ่บ ไปหาเห็ดก็บ่ได้ดอกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่เห็ดนางรมมาสั่นสองสามดอก ได้ไปเล็มขี้เก่าเขาเจ้า ไปบ่ทันเขาเจ้าจ้ะ ไปพ้อเห็ดอิโนกินช่อหนึ่งจ้ะ แซ่บ ทั้งกินทั้งเว้าทั้งจกข้าวเหนียวไปนำพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บัดนี้จอยสิไปหากินข้าวเด้อ บัดทีนี้เด้อ หิวข้าวแฮงแล้วจ้ะ ฟังเสียงจอยยำข้าวว่าจ้ะ พวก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 อยู่ <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงเจ้าเฮ็ดอีหยังอ้าย พามาล้างเห็ดทำความสะอาดเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เสียงดังจ้ะอ้าย เห็นไหมจ้า งามคักหลาย สะออนเห็ด อ่อนๆ เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
De ser fine ud, dem der, det gør de bare.
Jo.
Men smager de godt nok?
De smager godt, de smager godt, den der. Har du set den der i Føtex?
Ja, jord på den der.
Det er ikke jord, det er bare tag, skat. Det er ikke nogen jord, det er tag. สีว่าจอยล้างเห็ดบ่เอี่ยมติ ดินอยู่ติ เพิ่นว่า Prøv at se den der, prøv at se. Det er helt vildt bare.
Jamen, altså, jeg tænker, hvad smager de af noget? Altså, jeg ser dem aldrig i supermarkedet, den der. Hvorfor gør man ikke det? Det er fordi, de ikke smager noget, eller hvad?
Jo, de smager, de smager. De smager næsten ligesom de der kantareller. Det gør de.
Og hvad bruger man til?
Til suppen. Til, kan man godt lave mange ting, skat. Jeg skal stege dem der med rejer. ไอ้ทิดเพิ่นถามว่าเฮ็ดอีหยังกินได้แน่ Dampe. Dampe. Og lave sådan tom yamกุ้ง ต้มยำซีฟู้ดอีกอะ
Ja, jeg skal fandme se det, før jeg spiser det. Det skal jeg.
Prøv at se, John han har spiser. John han viser dig, hvordan skal man spise. Ja.
Ja, jo.
ไอ้ทิดเพิ่นมาถามว่า <laughs> เพิ่นถามว่า เขาเฮ็ดอีหยังกินได้แน่ เพิ่นว่า เจ้าว่าต้มว่าซั่น เออ เพิ่นว่า <laughs> ต้มหยัง ก็เฮ็ดต้มยำ
Man skal have respekt for svampe, skat. Skal man.
โอ้ย Damp, steg det på panden med rejer, eller med kylling, ikke? Det er også smager sindssygt godt.
Prøv at se det på den. Prøv at se det. Hvad hedder det?
It's amazing.
<laughs> Hvad hedder det?
Det smager bare sindssygt godt.
Det smager bare sindssygt godt. Det kører bare i maven.
Det kører lige ned i løgnhals.
<laughs> Det kører lige ned i. ไอ้ติดมันมายืนเว้านำจ้ะ นี่เป็นอารมณ์ดี บอกไป ขายาวๆ นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้นี่
เจ้าอยู่
มายืนซ้อมเบิ่งว่าจอยล้างเห็ดบ่เอี่ยมตัวกัน วันนี้
Jordbakterier, det er noget af det værste, man kan spise. Det ved du også om dagen er.
Vi skal have bakterier i kroppen.
Nej, jordbakterier, det er noget af det værste. Ja, det er det. Trust me. Har du ikke været på hygiejnekursus?
โอ้ <laughs> เธอบ่ได้ไปอบรมมัน เธอมัน เพิ่นว่าอันนั้นดินมันติดนี่ เพิ่นว่าบางเทื่อคันล้างบ่เอี่ยม บางเทื่อมันก็สิเป็นอัน กินแล้วมันก็อาจสิท้องเสีย เพิ่นว่าต้องล้างมันสะอาด เพิ่นว่า เออ จอยว่าก็แม่นอยู่ อันบ่ได้ไปอบรมมาติ เพิ่นว่า ถ้าบ่ได้ไปอบรมมาติ ไปอบรม ฉันก็ไปมา ฉันไปอบรมบักหลายอย่าง บ่อึดแต่แนวอบรม มีตั้งแต่มีปีนี้แล้วบ่ได้ไปอบรมจ้ะ เพราะว่า ปีที่แล้วน่ะก็ไปมาอยู่ ปีที่แล้วเนี่ยไปอบรมมันเรื่องการทำงาน เรื่องอัน อบรมเรื่องการทำงาน อบรมเรื่องอันอิหยังก่อนละ เรื่องคอมพิวเตอร์แน่จ้ะ อบรมเรื่องเฮ็ดอาหารแน่ เรื่องการรักษาความสะอาดแน่ ไปจ้ะ เวลาบริษัทเขามีให้มาจั่งซี้ มีกิจกรรมหยังให้มาจั่งซี้ เขาก็สิเอากระดาษมาวางไว้เทิงโต๊ะเนาะจ้ะเนาะ เฮาเข้าไปอ่าน ผู้ใดอยากกันไปอิหยังก็ไปเขียนชื่อ เขียนนั่นเลขที่ทำงานลง แล้วผู้จัดการเพิ่นก็สิพิจารณาว่าไผสิสมควรสิส่งไปแน่จั่งซี้นะจ๊ะเนาะ บางเทื่อก็ผู้ใดไปหลายเทื่อแล้วกัน ก็ส่งผู้อื่นไป เปลี่ยนกันไปจั่งซี้เห็นไหมจ๊ะ มันก็ดีอยู่ อบรมหลายอย่างมันก็ดีนะจ๊ะ ม่วน ไปอบรม ไปเฮ็ดอาหารแน่จั่งซี้ ไปกับที่ทำงานไปก็ส่งไปก็ประมาณสักแผนกหนึ่งก็สักประมาณสักเจ็ดแปดคนนะจ๊ะ ก็รวมๆ กันไป แผนกนั่นแผนกนี่แน่ เขามีหยังมาจอยไปเบิดจ้ะ แต่สุดท้ายไปอันอำเภออันมาดามเฮ็ดเพิ่นมา มาดามเฮ็ดเพิ่นก็ไปอบรมคือกันจ้ะ แต่ว่าไปก่อนจอยเป็นเดือนเนาะ ก็ส่วนสิผ่านมาทางอันเพิ่นแผนกเพิ่น บางเทื่อก็ไปแผนกจอยไปก่อนจั่งซี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะเนาะ ม่วนซั่นแหละ ไปอบรมมัน ไปเฮ็ดกับคงกับข้าว ไปย่าง ไปปิ้งไปย่าง ก็ได้เงินส่ำยืนเฮ็ดงานแหมจ้ะ ก็ไปซั่นตั๊ว ม่วนซั่นแหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย เบิ่งแน่จ้า นี่นี่นี่ ยัดเข้านี่ พอดี พอดีเลยจ้ะ มักจังซี่แหละ ส่ำนี่แหละจ้ะ กำลังฟินคัก กินนี่ อู้หู อ่อนๆ นี่จ้ะ แซ่บคักหลาย ล้างไว้ ล้างไว้ ไปหาซื้อปลาซื้ออันไก่มานั่นเฮ็ดใส่ สุดยอดเลย ล้างบ่เอี่ยมคือไอ้ทิดแล้วว่าอีหลีจ้ะ อ้าว ย่างไปไสแล้ว บางนึงมาซ้อมเมียล้างเห็ดอยู่ ดอกนี่ อื้อหือ อวบตันหนาดีขนาดจ้ะ Hva? Dem der kasser uden for huset. Når det blæser, ikke? Fra haven. แล้วว่าเสียงหยังดัง
Jeg troede, det var alarm.
เพิ่นนึกว่าเสียงอะลามค่ะ
Nej, det er da ikke alarm. Hvad er det? Hvad er det her? Nej, det er vandhanen. For fanden skat.
โอ้ เจ้าก็ได้อายเด้ จะแม่นเจ้าป่วง เพิ่นนึกว่าอะลามดัง พ่อแม่พี่น้อง เสียงอันจอยเปิดน้ำล้างเห็ด โอ้ เจ้าก็ได้จะแม่นป่วง ย่างเลาะฟังจอบฟังเสียงบ้านหลังใหญ่หลาย <laughs> บ้านหลังใหญ่หลายจ้าพ่อแม่พี่น้อง อู้ สะออนเห็ดจ้ะ อวบๆ น้อยๆ อันๆ สุดยอด สุดยอด กินเห็ดสะใจละบัดนี้ พุ้นนะจ้ะ ปล่อยไว้ใหญ่ก็ ปล่อยไปมื้อนี้คันบ่เก็บมันก็สิบ่ได้จ้ะ เพราะว่าป่ามันอยู่ไกล ส่วนสิเลิกงานมากัน แดดก็แฮงบ่มีซะล่ะ พยากรณ์ก็ตั๋วกันว่าซั่น เฮ็ดงานอยู่ก็เสียวส่องเบิ่งแต่หน้าต่าง ว่ามันแดดสิมี มีอยู่แดดมา 2 นาที นอกนั้นมืดคือเก่า เฮ็ดหยังก็บ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ช่วงนี้มืดค่ำเร็ว ไปเฮ็ดงานก็มืด กลับมาก็มืดแล้วจ้ะ ก็ยังไคอยู่ มีเห็ดให้เก็บอยู่จ้ะ เกือบบ่ได้เก็บเห็ดนางรมนำเขาเจ้า ย่างกลับไปย่างไปกลับไปวนมา มายืนนั่น ส่องเบิ่งหน้าจอยอีกบ่ ไอ้จิก เล็มออกทุกดอกทุกซอก บ่มีให้หลุดพ้นลงกันแล้วกันละจ้ะ ดอกน้อยๆ ตะมุติมิ ไปละจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไปส่ำนี้ละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปหาอาบน้ำนอนละจ้ะ มื้ออื่นเช้าสิไปเฮ็ดงานแต่เช้าอีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ก็สิ 2 ทุ่มละ นอนดึกบ่ได้จ้า เดี๋ยวหน้าเฒ่า นี่เห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูบ่ได้ล้างดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แย่แล้ว เอาถ้าล้างมื้ออื่นจ้ะ หน่อยๆ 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 หาเล็มเอามันหมดแถวๆ นี้ เบิ่งแหน่จ้า ล้นกะมังแล้ว หนักคักจะสะออนเห็ดคักหลายพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปยาวคักหลาย พาล้างเห็ดกันหลายนาทีแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า